ครับสวัสดีครับช่องเกษตรสุขสันต์ วันนี้สภาพพี่น้อง มาใส่กับดักปลาซิวครับ กับดัก เฮ็ดจากขวด น้ำขวดพลาสติกครับ นะครับปลาซิวที่ได้ นะครับผมมาดักไว้ ทางนี้เขาว่าลายครับ ครับจะขึ้นไว้ดักไว้นี่ประมาณ อยู่น้องนี่สี่หลังห้าหลังครับ หลังนี่จะเข้าลายบ่ หาแนวกิน โอ้หลังนี่พอได้อยู่ครับนี่ครับ ว่าโอเค ครับ กับดักแบบง่ายๆใส่ เหยื่อหัวหารปลาดุกครับ ตัวหลอปลาซิวเข้ามา ใส่ลังเล็กละน้อยครับ ลังหนึ่ง วิธีการเฮ็ดนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะไปสอนในคลิป ครับเด้อ ยามไปแล้วครับรอบนึง น้องนี่มาใส่กับ สองเทือสามเทือแล้วครับก็ยังเขาพอได้กินอยู่